แม่ชี ธรรมจาริณี อานิสงส์มนต์สร้างแต่ปางก่อน ทางโคจรแสงทองทำผ่องแผ้ว ดุจพระจันทร์วันเพ็ญเด่นเพลิดแพรว สามดวงแก้วส่องสว่างกลางดวงใจ ละทางโลกพึ่งพระธรรมนำสุขสาร ดังบัวบานบริสุทธิ์ผุดผ่องใส โกนหัวนุ่งห่มขาวก้าวคไล ครองวินัยธรรมะพุทธองค์ ถือศีลแปดข้อห้ามตามดำรัส ปฏิบัติธรรมวินัยไม่เลือนหลง จิตสงบกายสะอาดศาสตร์ดำรง ศีลสูงส่งธรรมหนุนบุญของชี บวชศึกษาธรรมพระพุทธเจ้า จรดเกล้ากราบพระชินสี ล่วงรู้เหตุดับทุกข์สุขฤดี หมู่ธรรมจาริณีผู้มีบุญ นบพระพุทธโอวาทสะอาดจิต ธรรมศักดิ์สิทธิ์บารมีชีอบอุ่น พึ่งพุทธพระองค์ทรงการุณ โพธิคุณแดนรังสี ชีร่มเย็น อันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ธรรมสายหลัก ชี ละ ประจักษ์เห็น อริยสัจสี่ที่บำเพ็ญ ชีพระเห็นโลกทิพย์สู่นิพพาน สุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ดีเจกวีสี่สิบ สื่อสามมิติ คอลัมนิสต์ ประพันธ์ และให้เสียงภาษาไทย แม่ชี ธรรมจาริณี